หินพิทักษ์เหรอ หินพิทักษ์ของชนเผ่าเซต้านั่นน่ะเหรอ ใช่แล้วล่ะ ดูนี่สิ มากาต้าที่พูดอย่างตื่นเต้นนี่น่ารักจัง นี่คือหินพิทักษ์ของเซต้าล่ะ เอ๋พกสมบัติของทวีปเอาไว้ในกระเป๋าเหมือนกับเหรียญแบบนั้นน่ะนะ <laughs> ว้าว ฉันพยายามจะคืนมันให้เขาแล้วนะ แต่เขาไม่รับคืนน่ะ เพราะงั้นฉันจะเก็บสิ่งนี้เอาไว้โดยที่คิดว่ามันเป็นโชคชะตาก็แล้วกัน สวยมากเลยนะ <laughs> หินพิทักษ์นั้นจะส่องแสงประกายออกมาก็ต่อเมื่ออยู่ในมือของผู้ที่เที่ยงธรรมและมีเมตตา และในตอนนี้บนโลกแห่งนี้ก็ไม่มีใครที่มีคุณสมบัตินั้น นอกจากมากาต้าแล้ว ถึงแม้ฉันจะรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกตื้นตันใจอยู่ดีแฮะ สวยมากเลย ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเบล ฉันจะยกให้เธอนะ คุยไปคุยมาแล้ว มันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ย มาร์การิตเรื่องนั้นมัน ของสวยๆแบบนี้คงจะเหมาะกับเธอมากกว่าฉันนะ เพราะงั้นฉันก็เลยอยากให้เธอยังไงล่ะ ไม่ว่ายังไงก็อยากปฏิเสธมันให้ได้เลย หินพิทักษ์ที่มีชื่อว่านัยน์ตาแห่งพายุในเกมนี้น่ะ มากาต้า นี่เป็นของขวัญที่เขามอบให้เธอไม่ใช่หรอ แต่ถ้าเธอเอาไปให้คนอื่นแบบนี้ คนที่เขาให้อาจจะเสียใจเอานะ ใช่ไหมล่ะ แน่นอนว่าเบลิต้าตัวจริงคงจะชอบฉวยโอกาสแย่งของขวัญไปแบบนั้นแน่ๆ นั่นสิเบล เธอพูดถูกแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะที่ได้รับหินพิทักษ์มากาต้า ขอบใจจ้ะเบล ถึงแม้ว่าพอถือสิ่งนั้นแล้วจะทำให้ชีวิตของมาร์เกริตวุ่นวายไปอีกสักพัก แต่ปลายทางนั้นจะโชติช่วงเสียจนไม่มีสิ่งใดเทียบได้เลยล่ะ และฉันจะคอยช่วยมากาต้าที่พบเจอเรื่องวุ่นวายอยู่ข้างๆเอง ฉันใช้เวลา3 ปี ก็เพื่อเรื่องนั้นนี่นา เมื่อกี้แสดงได้ดีมากเลยนะคะหัวหน้า มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้บ้างล่ะ <laughs> ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ รู้สึกไม่ยุติธรรมเลยฮะ ทำไมถึงรู้สึกไม่ยุติธรรมกันล่ะ ควรจะภูมิใจสิ เจ้านายของเธอสุดยอดขนาดนี้เชียวนะ ฮ่า นั่นก็จริงแฮะ เป็นถึงหัวหน้าที่เลือกฉันที่เคยเป็นทหารรับจ้างให้มาอยู่ตรงนี้เลยนี่นา พูดถึงเรื่องนั้นแล้วท่านจะไปสาขาย่อยเมื่อไหร่เหรอคะ เห็นว่ารองหัวหน้าตามหาท่านอยู่นะ อีกแล้วเหรอ ฉันเพิ่งไปมาเองนะ มีเรื่องอะไรล่ะ เหมือนเขามีเรื่องอะไรจะคุยด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ท่านรีบไปหน่อยน่าจะดีนะคะ เห็นว่าตอนนี้มีคนโหมงานหนักจนจะตายแล้วล่ะ อึกอ่าอะไรล่ะนั่น ถึงจะเป็นแบบนั้นอยู่บ่อยๆอยู่แล้วก็เถอะ งั้นเดี๋ยวหลังมื้อเย็นฉันจะลองไปแล้วกัน เธอก็คอยคุ้มกันมาร์การิตต่อไปล่ะ รับทราบค่ะ <laughs> มาแล้วล่ะครับท่านหัวหน้า <laughs> ผอมลงเยอะเลยฮะ เพราะใครล่ะครับ ถ้าอิจฉาก็แบ่งงานไปสักหน่อยไหมล่ะ <laughs> หุ่นแบบนี้ต้องอิจฉาด้วยเหรอ ถ้าไม่อยากทำแล้วก็จะไปเดินวางท่าอยู่ในตระกูลโอเดนกับฉันก็ได้นะ <laughs> ผมจะตั้งใจทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่เลยครับ ว่าแต่มีเรื่องอะไรเหรอ อ๋อ ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่มีเรื่องจะแจ้ง แล้วก็มีเรื่องที่ต้องได้รับการอนุมัตินิดหน่อยนะครับ อะไรเหรอ เรื่องรูรอบนะครับ ผมเตรียมโกดังสำหรับเก็บรูรอบไว้ต่างหากแล้ว แต่ถ้ามันมีจำนวนเยอะขึ้น คิดว่าน่าจะเกิดปัญหาเรื่องเน่าเสีย เพราะงั้นถ้าต้องการรูรอบจริงๆ พวกเราปลูกมันเองเลยดีไหมครับ ปลูกรูหลอบงั้นเหรอ ฉันไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยฮะ แต่ว่ามันเป็นวัชพืชนี่นา เราจะปลูกได้เหรอ แต่มันก็มีข้อดีตรงที่มันเป็นพืชที่เติบโตได้ดี ไม่ว่าพื้นที่ที่ไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าซื้อที่ดินเหมาะๆแล้วลองปลูกมันดูก็คงรู้เองแหละครับ ยังไงเราก็ไม่มีปัญหาเรื่องเงินทุนอยู่แล้วนี่นะ ก็จริงฮะ ถ้างั้นก็ซื้อที่ที่ไม่ค่อยมีคนแล้วก็เลือกเฉพาะคนที่พอจะไว้ใจได้คอยไปดูแลก็แล้วกัน และก็ลองซื้อที่อื่นเอาไว้ด้วยก็ได้ เผื่อที่ที่ซื้อไว้ตอนแรกมันปลูกไม่ขึ้น ได้ครับ อ๋อ แล้วก็ช่วงนี้บรรยากาศทางฝั่งกลุ่มการค้าอันดราก็ดูน่าสงสัยมากครับ กลุ่มการค้าอันดาเหรอ กลุ่มการค้าอันดรา เป็นหนึ่งในขาใหญ่ที่แทรกซึมอยู่ในความมืดมิดของจักรวรรดิ โดยพวกเขาหาเงินได้มากมายจากการทำเรื่องผิดกฎหมายทั้งหมด เหมือนกับโอเดน ช่วงนี้พวกเขาทำเรื่องผิดกฎหมายเยอะขึ้นมาก จนเทียบกับเมื่อก่อนไม่ได้เลยล่ะครับ ฮะ แค่ดูเอกสารก็รู้สึกน่ารังเกียจชะมัด คราวนี้ไปยุ่งกับของต้องห้ามงั้นเหรอ จำนวนขนาดนี้ดูท่าจะติดสินบนหัวหน้ากองกำลังรักษาดินแดนเอาไว้ด้วยแน่ๆ <laughs> และเงินที่พวกเราให้หัวหน้ากองกำลังไปก็คงจะเยอะกว่าที่อันดราให้ไปสินะครับ เพราะแบบนั้นเราถึงได้เอกสารฉบับนี้มายังไงล่ะ สุดยอดจริงๆ ติดสินบนเพื่อข้อมูลงั้นเหรอ ฉันใกล้เป็นขยะที่น่าขยะแขยงที่โด่งดังแล้วสินะ <laughs> แน่นอนครับ จะต้องเป็นขยะที่ชั่วร้ายกว่าใครๆที่ไม่เคยมีมาเลยล่ะ <laughs> ถูกต้อง <laughs> ถึงเราจะล้อเล่นกันว่าเป็นขยะที่ชั่วร้ายที่สุด แต่สิ่งที่เราทำทั้งหมดนั้นล้วนถูกกฎหมาย และการที่เราติดสินบนก็เพื่อให้มั่นใจที่จะจัดการกับผู้ที่ทำความผิดกฎหมายและสร้างอนาคตให้ดีขึ้น ถ้าทำแบบนี้แล้วก็จะนำไปสู่ ending ที่ฉันต้องการได้ง่ายยังไงล่ะ <sighs> ถ้างั้นก็ถอยออกมาได้แล้วล่ะ เราได้ข้อมูลที่เราต้องการแล้ว ถ้าไม่ถอยตอนนี้ตอนที่อันดราถูกจับได้ว่าให้สินบน เราเองก็จะโดนไปด้วย เราต้องถอนตัวก่อนที่มันจะอันตราย <laughs> สมกับที่เป็นคนชั่วร้ายจังเลยนะครับ แค่เรื่องแบบนี้จะกลายเป็นขยะได้เหรอ มันต้องชั่วร้ายกว่านี้อีกสิ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ครับหมดแล้วล่ะ ถ้างั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ กลับดีๆนะครับ หัวหน้าออกมาแล้วออกมาแล้ว จะไปแล้วเหรอครับ ไม่ยอมหรอกรองหัวหน้าจะยึดหัวหน้าไว้คนเดียวงั้นเหรอ <laughs> ถ้าอยากจะยึดหัวหน้าไว้คนเดียว พวกนายก็มาเป็นรองหัวหน้าไหมล่ะ เห็นภาพนี้กี่ทีก็ไม่ชินเลยฮะ ดึกมากแล้วฮะ เจ้ารูเจอร์คอยจับตาดูยิ่งกว่าเดิมก็เลยลำบากไปหมดเลย ยังไงก็ตามโชคดีจริงๆที่ได้จิวมาอยู่ข้างๆมาร์กาเร็ต ขยะพวกนี้ดูเหมือนจะเป็นจดหมายที่ส่งให้คุณหนูค่ะหัวหน้า อันมันอะไรเนี่ย น่าขยะแขยงจริงๆ เอาไปเผาซะ ไม่อย่างนั้น พวกนั้นคงวอแวมากกว่านี้อีกกันนะที่ตั้งค่าให้คนแบบนั้นมาเป็นตัวละครเป้าหมายน่ะ ใครคนนั้น ตัวเองนี่นะ ไม่ใช่แค่รูเจอร์หรอกที่เป็นแบบนั้นน่ะ ไอคนที่เป็นพ่อแค่หงุดหงิดนิดเดียวก็ขู่ว่าจะไล่ฉันออกจากบ้าน ส่วนนายหญิงคนนั้นก็ขู่ฉันว่าอย่ามาทำตัวให้มันเตะตา รูเจอร์เองก็ขู่ฉันว่าอย่ามาพูดจาเหลวไหลกับมากาต้า เป็นครอบครัวที่ร่วมใจข่มขู่หรือยังไงกันนะ ยังไงฉันก็ไม่ได้เกือบจะตายจริงๆ เพราะงั้นก็เลยไม่ได้ไปแก้แค้นอะไร แต่เพราะว่าฉันขัดขวางอนันทามาตลอด ก็คงเริ่มจะโมโหกันแล้วละมั้ง <laughs> หลังจากที่ช่วยฝาแฝดก็เป็นเวลา3 ปีแล้วที่พวกเขาได้ขัดขวางตลาดประมูลอนันทา เมื่ออนันทาที่เป็นแหล่งรายได้หลักของตระกูลโอเดนเกิดความไม่มั่นคง เลยทำให้ตำแหน่งของดยุคโอเดนเริ่มสั่นคลอนขึ้นมา ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะเจาะที่สุดที่จะเข้าหาเขาคนนั้น แต่ถ้าเทียบกับตระกูลโอเดนแล้ว ตรอกแบบนี้ ตรอกแบบนี้ เทียบกับตระกูลโอเดนแล้วที่นี่ก็น่าจะปลอดภัยกว่าเป็นร้อยเท่าแท้ๆ นี่ มีคนตายงั้นเหรอ ตรอกคาแลนกาซึ่งเป็นที่ตั้งของสาขาย่อยขึ้นชื่อว่าเป็นที่ที่อันตรายที่สุดในจักรวรรดิ จึงเป็นสถานที่ที่เกิดการโจรกรรมและฆาตกรรมอยู่บ่อยครั้ง แต่พอได้มาเห็นกับตาตัวเองแบบนี้มันก็ อะ เขายังไม่ตาย <coughs> บาดเจ็บเหรอ ทนหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะไปตามหาคนมาช่วย จะให้ใครเห็นว่าฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องไปเรียกคนอื่นมาช่วย <laughs> เธอควรเดินผ่านไปเฉยๆสิ อย่างน้อยถ้าทำเป็นไม่เห็น มันน่าจะดีกับเธอมากกว่านะ บ้านะ โนอาเอลเซียส ทำไม โนอาเอลเซียสถึงได้ ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ <laughs> ดูท่าจะรู้จักฉันสินะ งั้นคงปล่อยเธอไปไม่ได้จริงๆแล้วล่ะ ทำยังไงดี ตาม setting แล้วโนอาเอลเซียสคือนักเวทที่เก่งที่สุดในจักรวรรดินี้ แต่จะมีสักกี่คนกันที่ทำให้เขาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ ดูจากเลือดแล้วก็น่าจะถูกวางยา แต่ฉันไม่ได้ตั้งค่าให้เขาถูกวางยาช่วงต้นเรื่องแบบนี้นี่นะ อ๋อ ท่าทางสภาพของฉันตอนนี้คงจะน่ามองมากสินะ จ้องไม่วางตาเลยฮะ ทำยังไงดี จะหนีไปเลยดีไหม แต่ถ้าโนอาต้องมาอยู่ในสภาพนี้เพราะฉันเข้ามาแทรกแซงโลกนี้ล่ะ ถ้าฉันเมินเขาแล้วเขาเกิดตายอยู่ตรงนี้ล่ะ จะบ้าตาย ช่องเก็บของ หืม อะไรเนี่ย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่เมื่อกี้เหมือนกับว่าฉันกำลังโยนเหรียญโปรยทานให้เขาเลยนี่นา <laughs> อยากตายหรือไง นี่อย่าเข้าใจผิดนะ นั่นน่ะคือยาถอนพิษ ฉันโยนให้แบบนั้นเพราะไม่กล้าเข้าไปใกล้คุณเฉยๆ อ๋อ จะทำทานให้เพราะเวทนาที่ฉัน โดนวางยาพิษงั้นเหรอ น่าสนใจแฮะ เธอน่าจะรู้นี่นะว่าฉันเป็นใคร แล้วคุณเป็นใครล่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะ ฉันแค่กำลังจะกลับบ้าน แล้วบังเอิญเจอชายคนหนึ่งโดนวางยา เลยช่วยเขาเอาไว้เท่านั้นเอง พอดีฉันจิตใจงามน่ะ <laughs> ให้ของล้ำค่าแบบนี้กับคนที่ใกล้ตายอย่างนั้นเหรอ เหมือนนางฟ้ามาโปรดเลยฮะ ใช่แล้วตามนั้นละ เธอจะไปไหน ถ้าไม่อยากโดนเด็ดปีกก็หยุดอยู่ตรงนั้นซะดีๆ นี่เขาขู่จะหักขาฉันอยู่หรือไง <laughs> กลัวจนไม่กล้าเดินบนดินซะแล้วสิ ฉันคงต้องบินขึ้นฟ้าก่อนปีกจะหักแล้วล่ะ ยังไงก็ลองตั้งใจมองหาฉันดูแล้วกัน คุณอาจจะมองเห็นฉันในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสก็ได้ ใครจะไปรู้ ลาก่อน <sighs> ราฮิล รีบเพ่นเร็ว ฉันไม่ต้องฆ่าเขาเหรอ แน่นอนสิ ฉันก็กลัวอยู่ว่านายจะโผล่ออกมาอดทนได้เก่งมากเลยล่ะ <laughs> ลาฮิลกับร็อกซ่าอยู่กับฉันตั้งแต่ตอนนั้น ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรหนึ่งในสองคนนี้ก็จะคอยปกป้องฉันอยู่เสมอ และด้วยเหตุนั้นตอนนี้ฝาแฝดทั้งสองจึงกลายเป็นพันธมิตรที่ดีที่สุดของฉัน ถ้าเขาทำร้ายเธอฉันคงออกไปแล้วล่ะ แถมเจ้านั่นก็อันตรายด้วย ถ้ารู้สึกว่าเขาจะสร้างปัญหาทีหลังก็ควรฆ่าเขาซะตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยจะดีกว่านะ นายรู้สึกว่าเขาแข็งแกร่งงั้นเหรอ ฮะ ถ้าล็อกซ่าอยู่ด้วยก็คงเอาชนะได้นั่นแหละ เอาเถอะ การเจอกันครั้งแรกของเราเป็นแบบนี้ ฉันคงได้แต่หวังว่าในอนาคตเราจะไม่มีเรื่องอะไรให้ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้วนะ ถ้าหากไม่ระวังมันอาจจะเกิดเรื่องน่ารำคาญขึ้นก็ได้ หา เคล็ดลับ คุณพบกับโนอาเอลเซียสที่ถูกวางยาพิษณตรอกคาแลนกาโดยบังเอิญ บรรลุเงื่อนไขในการสร้างเอนดิ้งลับแล้ว เปิด route ใหม่สู่บทสรุปของโนอาเอลเรียสแล้ว Ending ลับ route ใหม่ นะนี่มัน อะไรกันเนี่ย ปลดล็อก Ending ลับ เปิด route ของโนอาเอลเซียสแล้ว สามารถพบ Ending ลับได้ ขึ้นอยู่กับตัวเลือกของผู้เล่น route ของโนอาเอลเซียสงั้นเหรอ ถ้างั้นหรือว่า สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดพบผู้ที่ถูกลักพาตัวมาที่ตลาดประมูลอนันทา หากคุณปลดปล่อยคนเหล่านั้น คุณจะได้รับผู้ช่วยที่เชื่อถือได้ และมีโอกาสเปิด route ใหม่ คุณต้องการดำเนินต่อหรือไม่ route ใหม่ที่โผล่มาตอนที่อยู่อนันทา หมายถึงโนอางั้นเหรอ ฮะ ทำไมเธอถึงเป็นแบบนั้นล่ะ บอกว่าไม่รู้ไง ตอนแรกเธอก็ปกติดีอยู่หรอก แต่จู่ๆก็เป็นแบบนั้นน่ะ หา คงไม่ได้ป่วยระยะสุดท้ายหรอกนะ ป่วยระยะสุดท้ายงั้นเหรอ เบลิต้าเคยพูดไว้น่ะ ว่าถ้าจู่ๆคนปกติดูแปลกไปแสดงว่ากำลังป่วยระยะสุดท้าย แค่พูดสำนวนถ้าใครทำอะไรที่ไม่เคยทำแสดงว่าใกล้ถึงจุดจบของชีวิตเฉยๆ ถ้างั้นเบลิต้ากำลังตายเหรอ เปิด route ของโนอาเอลเซียสแล้วสามารถพบ Ending ลับได้ ขึ้นอยู่กับตัวเลือกของผู้เล่น ฉันพยายามแทบตายมาตั้ง3 ปีเพื่อตอนจบดีๆ ทันทีที่เริ่มเนื้อเรื่องหลักก็ปักธงให้โนอาเลยเนี่ยนะ โนอาน่ะ ต่อให้จบ happy ending เขาก็เป็นไอ้บ้าที่ลักพาตัวมากาต้าไปขังไว้อยู่ดีนั่นแหละ route ของโนอา happy ending <sighs> ถ้าเธอป่วยระยะสุดท้ายเพราะผู้ชายคนนั้นก็ฆ่ามันซะเลยสิ แต่เบลิต้าห้ามไม่ให้ฆ่าเจ้านั่นนะ ถ้างั้นเราแอบฆ่าดีไหม อ่ะ งั้นก็ดีเลย ราฮิล ร็อกซ่า พะพวกเราไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ไม่ได้วางแผนจะไปฆ่าใครเลย อะไรแบบนั้นนะ <laughs> ใช่แล้ว ฉันมีพวกเขาอยู่นี่นา จะต้องกังวลอะไรล่ะ เบลิต้า ถึงมันจะไปตรงกับเงื่อนไขเปิด route ของโนอา แต่ฉันก็ไม่เสียใจที่ช่วยชีวิตเด็กพวกนี้ไว้เลย แค่นั้นมันก็พอแล้วล่ะ นายท่าน นายท่านเป็นอะไรไหมครับ นอร์ตัน นี่มันอะไรกันครับ เอาไว้ค่อยคุยรายละเอียดกันทีหลัง เรากลับไปคฤหาสน์กันก่อนเถอะ และผมก็มีเรื่องที่ต้องให้สืบด้วย